ไอ้อันนี้เว้ยไอ้ต้องรับอันนี้ให้จูนโดอันนี้
อ๋อหมุนอะไรแรงๆวะหมุนเข้าอะไร
อันนี้ ตัววิน
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ จะพาพี่น้องมารีวิวนะครับ KR นะครับโอ้สุดแจ่มเลยนะครับ แต่งหมดเยอะนะครับประมาณ เท่าไหร่60,000เนาะ อะไรเทพแมมโบ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนเดี๋ยวค่อยดูอะไร ดูครับ โอ้แจ่มมากครับคันนี้ครับ สีเงาวับเลยครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีเปียก เดี๋ยวมาดูอะไรกันนะครับ
อะไรไม่รู้ เอ๊ะไอ้ว่าเทียบกันอะไร
อ้าวไหนเลขหน้าปัด <laughs> เลขหน้าปัดไม่มีถอดออก โอ้ เอ๊ะท่อ ของอะไร WRC ค่ายตนาโน่น
นะโบโคราชบ่
ค่ายมัง
ได้สิ
โอ้แจ่ม เสื้อเบิกใหม่นะครับ คอบูเหลี่ยม บูเหลี่ยม แท้ครับ ชุดสีอะไรนี่ก็โอ้แจ่มเลยครับ หม้อน้ำเป็นของปีเนียม KR ตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวดูแผงคอก่อน แผงคอแต่งนะครับ งานสร้าง เฮนก็ งานสร้างเหมือนกันนะครับผมเบิกใหม่หมดนะครับ ปั๊มน่าจะเป็นของโดมิโน หรือเปล่าครับ ปั๊มลอยสายระฆัง สายคาดสาย คันเร่งสายระฆังทอง ปั๊มแมมโบ้
โบสำเนา
ซัมเนา เกียร์โยนะครับอาร์มปีเนียม ท่อก็แจมแล้วครับ ท่อราคาสแนะท่อดิ้ง
ท่อ 4,000 กว่าบาท
ท่อ 4,000 กว่าบาทนะครับ
4-5,000 นี่แหละ
4,000 กว่าบาท เป็นงานลอดท้องเข้ามาแบบนี้ครับตรงกลางท่อ ตรงนี้จะทำใหญ่ๆหน่อย
ปั๊ม ปั๊ม
ลูกเดิมบ่ลูกเดิมมันเนาะ
อืม
ลูกเดิมแต่ว่าเสื้อ เบิกใหม่ วิ่งกันยาวๆใช้ยาวๆเน้นใช้งานยาวๆไม่ต้องเน้นแรง
เน้นใช้งาน
เดี๋ยวบอกโชคของอะไร โชว่าหรือเปล่า ตัวนี้เป็นรุ่นท้ายแบนนะครับ ว้าวแจมแจม เคยขับแรงเดี๋ยวนี้
เพิ่งทำมา
<laughs> 60พอเนาะ <laughs> วิ่ง60พอเพิ่งทำมาใหม่นะครับ เฮ้คันนี้จะบอกขายหรือเปล่าครับนี่ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมให้ราคามานะครับ <laughs> ให้ราคามา โอ้แจ่มมากเลย อ๋อโชว์ของโอลิน โอลิน ฟังเสียงแน่ฟังเสียงฟังเสียง
ว่าไอ้ขาแต่งไง
ตั้งบ่ฮะบินหมดบุนี่
ไอ้ดอกทำเอง ต้องงั้น
ไม่บิน ฮะ บัวเดี๋ยว บัว เสียงใสๆครับ รอบเบารอบเดินเบา เครื่องหน้าเครื่อง โอ้ ลืมดูครับปั๊มเบรกหน้า แบมโบจานโต เสียงเครื่องโอ้เนี่ยมากครับ เสียงท่อใสๆ บันเลยบันเลย โอ้แจมแจมแจม อีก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  โอ้ กระดับเลย แจมครับแจม โอ้ อยากได้ไปขับสักคัน วาล์วเปิดโลกเปลี่ยน เบาะเป็นของ เอกหน้าทอง นี่ครับเดินเบานิ่งๆครับ สุดแจมสุดแจม โอ้บิดติดมือ เสียงหวานๆนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม แล้ววันนี้ก็ ลาท่านผู้ชม FC ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ